สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องoboppawนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น ลอง meta กันนะ ซึ่งเป็นตัวใหม่มาแหละ3ตัวโซอี้วิกเตอร์แล้วก็ไลเว่นนะ เด็ดดวงทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันไหนเนี่ยวิกเตอร์โซอี้นะ มันจะมี2ตัวก็คือวิกเตอร์กับโซอี้นั่นแหละ มาดูโซอี้กันก่อนนี่ แม่หนูตาสองสีดูสิเขียวอันฟ้าอันค่าลายแค่หนึ่งนะ เหมือนทิโม่อะ <laughs> ตัวโจ๊กๆหน่อย เมื่อตีเข้า Nexus นะจะเสกซูเปอร์สตาร์ออกมานะ ก็คืออันนี้ก็คือคล้ายๆอันนี้เลย Invoke แต่ว่าเป็นค่าร่ายน้อยกว่า 3 นะ แล้วก็ถ้ามีอยู่แล้วนะ ก็จะ reduce cost 1นะ ก็คือลด1 cost โซอี้นะจะ level up ก็ต่อเมื่อเล่น 10 การ์ดที่แตกต่างกันนะ โซอี้ต้องอยู่บนสนามด้วยนะ แต่ว่าเล่นกับ deck ที่มัน create การ์ดเยอะๆก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็เมื่อ level up นะ ทุกตัวที่อยู่ใน deck อ่ะ เราจะเวลาลงอ่ะ มันจะมอบ keyword ให้กับทุกตัวเลย อย่างเช่น มี Overwhelm ใช่ไหม เราลงไปก็จะทำให้ทุกตัวเนี่ยติด Overwhelm แล้วก็เหมือนเดิมตีเข้า Nexus ก็จะ ได้การ์ดอันนี้มา Behold the Infinity แต่ว่าค่าร่ายจะเป็น0นั่นเอง อันนี้ spell ของโซอี้นะก็คือ stun ตัว stun enemy แล้วก็สร้างอันนี้มานะ ก็คือ deal 4 enemy that attack this round หรือว่า stun ไป แล้ว Victor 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 นะก็เป็นตัวใหม่มา มี keyword ใหม่ก็คือ Augment นะ ก็คือ ถ้าเล่นการ์ดที่ create มาจะ grant 1-0 นะ เมื่อเริ่มจะได้ Hex Core นะ ก็คือไว้สุ่ม keyword ให้ Victor 1 อัน แล้วก็ level up ก็ต่อเมื่อเล่นการ์ดที่ create 8 ใบบวกบวก ไม่ต้องอยู่บนสนามก็ได้นะ แล้วก็ตอน level up นะ ก็คือลดค่าร่าย การ์ดที่ถูกสร้างเนี่ย1หน่วย แล้วก็สร้างอันนี้เหมือนเดิม จะทำให้วิกเตอร์เนี่ยปั่นป่วนมากเลยนะ ถ้าสามารถยืนได้แล้วก็เสก keyword ไปเรื่อยๆโดย deck นี้ก็จะมีโปโลนะ เพราะว่าเวลาทิ้งจะ create อันนี้ใช่ไหมอันนี้มันคือการ create เพราะฉะนั้นก็ดี อันนี้ก็ augment ตีใบนะ ดีเหมือนกัน อันนี้เป็นอันที่ ดีมากๆเลยสำหรับอันนี้ทุกคนเอาไปใช้ในหลาย deck เลยก็คือ Bristle Stick Bot เนี่ยก็คือ เมื่อเริ่มจะใส่อันนี้ขึ้นมาเสกการนี้ขึ้นมานะก็คือ deal 1 to enemy nexus ได้ทุก turn อ่ะ การนี้ก็เอาไว้ใช้กับโซอี้นะ ตามที่ show match เลยก็มี Elusive กับ Life Steal ซึ่งเวลาลงไปก็มอบให้ทุกตัว อันนี้เนียนบอทก็ดีเหมือนกันมี Augment Elusive เราสามารถ ปรับ damage Elusive ตัวเนี้ยได้เรื่อยๆอ่ะ สุดยอดอันนี้ มี Death Ray นะ แล้วอันนี้ Shade of the Mountain ก็เอาไว้ ใช้เวลา Victor Level Up อย่างเงี้ย มันก็สามารถตีได้รัวๆ อันนี้ก็คือรวม keyword ทุกตัวมาที่ตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็ แค่นั้นแหละ ตอนตีก็จะรวม keyword มาให้ตัวนี้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะ Victor Zoe เจอแอด เซนยูนี่เหรอน่าจะยากอยู่นะ โซอี้ขึ้นเนียนบอทขึ้น โซอี้เก็บไว้ โอเค มีบอทมา ปึ๊บ
I bear a message from. Oh, hey, what's that?
เขาน่าจะมีการฆ่าโซอี้อยู่ แต่ว่าไม่มี elusive แน่นอน Deck นี้ นี่ขึ้น1-0แล้ว เราต้องเล่นการ์ดที่แตกต่างกันโคตรเยอะ เวลาโซอี้เสกนะ มันไม่ใช่ fitting นะอันเนี้ย แต่อันเนี้ยเวลาใช้เนี่ยมันจะสร้างอันเนี้ยที่เป็น fitting มา โอ้
Winter take you!
แต่มีแช่ป่ะ โอเค ข้ามไปครับ
Sharpen the blade, secure the kill.
โอ้ ตัวลากอ่ะ
I'll cut them apart. You're mine.
เขาแลกแบบโคตรแรกอ่ะ โอเค ใบที่2 โซอี้มันถือว่าอัพเวลก็ยากพอตัวนะ แต่ก็ ไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่ะ เนียนบอดไป
Now there is new prey to stop.
คือมันก็ดูใช้ได้นะ แต่ว่า <laughs> หัวเป็นแมวแต่ตัวใหญ่เท่าคนอ่ะ <laughs> มันก็เลยดูตลกนิดนึงอ่ะ อะไรอีก โหปัดคอ เราโอ้ ต้องใช้เพลอ่ะ ไม่งั้นไม่ได้ มันวิท3นี่ว่า ลืม โอ้จบแล้ว ไม่เป็นไรครับ เรื่อยๆ ผิดพลาดกันได้ มันเพิ่งมาใหม่ อุ้ย เขาไม่ฆ่าโซอี้ไป เดี๋ยวจะหนาว เพื่อนทักมา ช่างมันก่อนนะ
The War Mother will unite us all.
โอ้ ปึ๊บ
Humanity is obsolete.
Avarosans, stand together!
กลับมา
Safety disengaged.
ลงตัวนี้ไป
See through someone else's eyes.
6แล้ว เธอหน้าโซอี้ก็เวลอัพแล้วนะ ถ้าไม่ตายซะก่อนนะ
Nocked and ready.
โซอี้ยังไม่ได้ตีเลยไอ้บ้า ตีไปก่อนเลย เนี่ย ไอ้บ้าจะรวม keyword มา ไอ้ใส่ gem ก็ได้นี่หว่า ลืม
Primed and ready.
ปึ๊บ 7 8 9 10
Rise, metal brethren.
ครบได้นะเนี่ย นี่ทิ้งเดดเรย์ ลงโปโล1
Are you going on an adventure? I'm going too!
แล้วก็ใช้ gem 1อัน หรือว่าใช้อันนี้ก็ได้ แต่ว่าไม่จำเป็น ฆ่าไปก่อนแล้วกัน
Can you improve perfection?
โอเค ลงตัวนี้ไปก็เวลอัพอันเนี้ย
You own what you take.
โอ้ เขาฆ่าเราได้หลายตัว ไม่เป็นไรครับ ข้ามไปแล้วกัน มาแล้วโซอี้
I'm doing
พีทปิ้ว บอกเลยโคตรน่ารัก <laughs> นี่แล้วเราทุกตัวก็ได้ Quick Attack ต้องเป็นตัวที่ยังไม่ลงนะ แล้วพอลงอ่ะค่อยให้ เพราะฉะนั้นก็
Ride onward!
ลาก่อนนะตัวนี้
Today we fight as one!
เขาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ โอเคครับ จบ โปโลเอาไว้ก่อน
Primed and ready.
เพราะว่าถ้าลงถ้าการ์ดต่อไปเรา
A ticket
ดี
to the gun show.
ก็ค่อยลงตานั้นก็ได้ เนตเลใส่ป้อมไหมครับ เนตเลนี่คือทำลายแลนด์มาร์คไม่ก็ดิว3ใส่กับอะไรก็ได้นะ
Can you improve perfection?
อีกไหนได้อาฟเตอร์ช็อคอีกอะ ลงไป
You're going on an adventure? I'm going too!
5 9 10 11 12 13 นอกจากเขาจะมีแฮชวินอะ
Fire till nothing moves.
ปึ๊บ
Can you improve perfection?
แน่ชนะสวย ตอนนี้โซอี้เด่นนะวิกเตอร์ไม่ขึ้น
Sparkles!
ดีเลยอ่ะ เจอเป็น เทรสกับออเรียนโซ โอเคใช้ได้ โอเค ลงไป ตีไปก่อนเลย จะได้เจมมานะ
Please, I have connections!
ใส่เพลเลย โอเค ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เพลมันก็ถือว่าการ์ดดี เนียนบอท
With two E's!
เนียนดรอยเลย ได้เพลอีกอัน ข้ามมาข้ามกลับแล้วกัน ไม่รู้ทำอะไร ลงนี่ไป ขอฮิวคืนหน่อยแล้วกัน เขามีเทรช ปึ๊บ
A masterpiece!
ตีไปครับ ปึ๊บปึ๊บ เหลือแค่วิกเตอร์ถ้าวิกเตอร์มาก็ดี สั่งได้ปะเนี่ย <laughs> โอ้มากระทืบลงอ่ะ โอ้ เขาพยายามที่จะอัพเวลเทรดนะเนี่ย เอาลงไปครับ เอาไปกงไปกันหน่อย โอเคครับ รับได้อยู่ เทรดยังเวลไม่อัพด้วย เกือบอัพอ่ะ ไปครับวิกเตอร์
Flesh is a weakness we must shed.
ได้เวลา spam skill ละ
What do you know of shedding?
spell ดิ
Yes, of course!
จะเอ๋ มา
I've licked my wounds too long!
เราต้องพยายามฆ่าเทรสนะ ไม่งั้นเขาเรียกออริเอนสูมา ก็จะมีเดดเลย์กับมิติกช็อตเนี่ยแหละ ต้องดูเขาก่อน พอเราวิ่งเดี๋ยว ก็โอเคนะ ถ้ามานาเขาหมดแล้วไง เราก็ฆ่าเขาได้เลย ฆ่าเทรสไปก่อน แล้วก็ฆ่าเทรส ติดเฟียซัมด้วย แต่ว่าตัวนี้ยังมีอยู่
Strike now!
ตีแบบ โอเค เนี่ยเขาเสียฮอลวิ่งเปล่าๆนะ สร้าง keyword ต่อไปเพื่อน เท่าไหร่ละ2เลยนะ
Another brilliant design.
ปึ๊บ จริงเราข้ามเลยดีกว่านะ เผื่อเขามีลูเนชั่น
Electroplating completed.
ข้ามมาเลยก็ได้ เราสามารถใช้เนี่ยเพื่อที่จะอัพเวลวิกเตอร์ได้ เราก็สามารถ buff เนียนบอทได้ เขามานา9จะมีลูเนชั่นป่าวะ ไปลองดู ปื๊บเต็มมือ แล้วก็ buff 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 ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ
Of course.
ปึ๊บ ไปแค่นี้ก่อนเก็บมา
Brilliant design.
โอเคครับ ลูเนชั่นเนี่ย นั่นเนี่ย ว่าแล้ว ไม่มีตัวแล้วอ่ะ ทิ้งเจมไป เลือด เลือด วิกเตอร์เวลอาร์ม เพล แล้วก็เพล หาการเล่น มีโซอี้อ่ะลงไป
Reality is just your mind crumbling under what it doesn't understand, silly!
เวล โอเคครับทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าโปโลรอด โอเค ปึ๊บ ตีเข้าที่หน้า เธอหน้าเราตีอ่ะเขาก็ตายละ เอ้ยไม่ลงบอทอ่ะลืมเมทัลบอท เอ้ยเอ้ยเอ้ยชนะแล้วนะเนี่ย ต้องการนี่ว่า
The heavens diminish without my attention.
ลงบอทไปกันหนึ่งตัว ก็ชนะแล้ว
To the star. Inferior design.
กันแค่นี้แหละชนะ
My future.
ปึ๊บ
Flesh was weak, but look at me now.
ยิง ข้ามมา
System upgrade.
ที่จริงตอนนั้นถ้าเราข้ามมาเรา ก็ตีด้วยลูเนชั่นก็
Now they'll pay attention.
นั่นไปแล้วนะเนี่ย เพื่อเขามีลูเนชั่นอีกรอบตีไปครับ เย่ชนะ นี่ก็คือวิกเตอร์โซอี้นะ ก็จะประมาณนี้แหละ แต่ถ้าวิกเตอร์ยืนได้ก็จะปวดมากเลย คล้ายๆทวิตเตอร์เฟสอะประมาณนั้นเลยอะความรู้สึกอะ เพราะฉะนั้นก็เอาไปเล่นกันได้นะ เดี๋ยวโค้ดอยู่ description เนาะ ก็คือใต้คลิปนี่แหละ ไปดูกันได้ เดี๋ยววางไว้ให้ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรป่ะแน่นอน เพราะว่าสวิมเล่นให้ดูแล้วโคตรสนุก เดี๋ยวเอามาให้ดูนะ แล้วเจอกันนะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ
We live.